สวัสดีครับท่านผู้ชม พอกับบ่าวโจ้วิถีชีวิตอีสานครับพามาแจมเห็ดคือเก่าครับ อี พี ที่เท่าไหร่บ่สามสิบกว่านี่แหละจำไม่ได้ละลืม เพราะว่าถ่ายกัน ต่อเนื่องนะครับมาซุมื้อถ่ายซุมื้อเก็บซุมื้อขายซุมื้อครับ บ่มีเว้นครับจนกว่าเห็ดจะเซาออกครับผม มารุ่นกันมื้อนี้ กี่ได้เต็มตาหรือว่ากี่ได้พอปนพอแกงก็ รอรับชมครับ สู้ๆวันนี้สู้ๆ โอ้ย สุดยอดไว้ทอดสองทองพี่น้อง มันๆครับมันๆ ดอกบานครับ ดอกบานก็อีกเกือบจุ่ม พองางะ โอ้สงสัยปวกจะกินขา ถ้าไฟมันตัดกันกับหมอแบตมันจีกระพริบครับ พี่เห็นจุ่มยักษ์อยู่พี่ ใช่อยู่พี่ จุ่มยักษ์อยู่นี่ จุ่มยักษ์ใหญ่ นี่ รังแตกขึ้นมา เดี๋ยว โอ้โบแมนพี่จุ่มพี่ ขอถ่ายรูปครับ ขอถ่ายรูปหน้าปกสักสามสิบวิ ภาพ ปกบ่งามเขาก็บ่อยาก เขาก็ บ่นั่นนะ บ่เบิ่งครับบ่เบิ่ง โอเค ได้ภาพสวยๆแล้ว เรามางัดทางงัดกันนี่ป่ะเนี่ย นะครับ ไอ้ที่จุ่มๆอยู่นั่นแหละ สามจุ่มมันตัวนี้ อันที่สี่ ที่มันจุ่มคู่กันไหมพี่น้อง เอ้ฝนลมคือมาแห้งเลยฝนจะตกแล้ววะ พายุเขาเลยครับมื้อนี้เขาว่า เอ๊ะแม่บ่แม่นนั่น แค่อันหนึ่งสองสามสี่ห้า ปลานี่ได้หาจุ่มครับ มานมาน พอเฮ็ดบวกอีกนะแม่เนาะ เอ๊ะ โอ้ ไฟเนาะไฟ ไฟเสียอีกแล้วครับพี่น้อง ไฟหมอแบตเสีย ต้องย่างกลับไปเอาอีกแล้วนี่ บ่ติดอีกแล้ว สวยเลย ไปเอาหมอแบตก่อนครับพี่น้อง หมอแบตอยู่รถมีอันหนึ่ง จุ่มยังไงครับ จุ่มยักษ์ จุ่มยักษ์ใหญ่อีกแล้วครับท่าน เอ้ย อีกจุ่มหนึ่ง น้ำขางทางเลยเดี๋ยวนี้ ขางทางรถขี่ไปขี่มา เห็ดไข่หมักออกน้ำขางทาง มีอีกไหมมีอีกไหม อีกไหมเมื่อคืนนี่ปลานี่ได้หกดอกหมดเลย ปลาน้ำเล็บแมวนี่ ยังแม่นอัน มักอยู่หมองหกหก สงสัยจะหมดแล้วครับ ไปป่าหน้าป่าต่อไปกัน ฝนจ้าอย่าเฝ้าตกเด้อฝนจ้าให้เก็บเห็ดก่อนเด้อ ยงน้ำเงาใหม่ก็ลักออก เดี๋ยวกี่ได้น้ำเงาใหม่น้ำปลาหยาเห็นแล้วคนบ่เห็นครับ เขาเจ้าเคียเขาเจ้าย่างไก่ อีกสองจุ่มครับท่านผู้ชมครับโอ้ ฝนก็เกือบตก เห็ดก็ เริ่ม หัวเน่าแล้ว ขนาดเขาเก็บไปก่อนตาหนึ่งเด้อนี่ หัวแบตห้างครับโอ้ย เหมือนว่าติดเลย ทีนี้เอาหมอแบตสำรองมา กันพลาด โชคดีอยู่ มันสั่นงานเขาเลย ผมเห็นผมว่าผมเห็นจุ่มหนึ่งใหญ่ๆ ใหญ่อีหลีอยู่ใต้อุ่มเล็บแมว เราเราจะเอาได้ยังไง วันนี้มากับป๋าเถิดกับพี่พรครับ ขาวๆ เออ น้ำเล็บแมวปัก มือ บ่งแสะดอกไว้แล้ว เฮ้ย โอ้ ตีถือกล่องแล้ววะ ราคาแพงอยู่ ดอกหนึ่งใหญ่เติบครับแม่อยู่ใต้ปลาบอกกระเลียน บอกกระเลียนเออ โอ้ ต้นบอกกระเลียนนะเนี่ย โอ้แม่นบอกผีพวน พี่ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ ข้อดีของการมีเสียม ไขควงงัดบ่ได้เด้ ลักษณะแบบนี้ มันบ่ยาวนะ สั่นๆกระดุด พี่น้องครับกลับบ้านก่อนนะครับลมแฮงย่านฝนตกครับ เดี๋ยวรอบตีหนึ่งตีสองพอกันไหมครับ ลมแฮงฝนมื้อนี้ ย่าน เออพอได้เก็บอยู่ครับมื้อนี้ ได้อยู่จัก สองขีดสามขีดร้อยอยู่ได้อยู่จักร้อยบาทนี่แหละครับขีดละสามร้อยว่าบ่แม่น ขีดละสามสิบ โลละสามร้อยครับ พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง อันนี้แถมกันให้เบิ่งครับพี่น้องบรรยากาศยามเว็นเห็ดออกอยู่ในสาง มาเลาะยามเว็นครับอันนี้แถมหลังคลิปนะแถมให้เบิ่ง สามดอก สามดอกสามดอก สามดอก โอ้นี่ดอกหนึ่งพุ่นบอกอย่างใหญ่แล้วพุ่นเห็นบ่เสียง อยู่ใต้เงาไม้พุ่น สิพาไปงัดกันครับ พี่ อย่างใหญ่ได้พี่ นั่นครับ เห็นบ่ เดี๋ยวจังไหนล่ะ เออเอาจังไหนค่อยอยู่บ่มุน อืม อึ๊บ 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 โอ้ หมุนนั่นหมด หมุน เอ๊ะ เอ๊ะ ดอกหนึ่งอยู่นี่ จุ่มใหญ่ เอ้ย